สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัท thorauto นะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็จะมีในส่วนของรถหรูสไตล์ผู้บริหาร และได้เป็นสีขาวมุกลุกคุณหนูด้วยนะคะ ปีใหม่ราคาดีแบบนี้นะ thorauto จัดให้เลยนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปลงรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง ซึ่งตัวรถก็จอดอยู่ด้านข้างของนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับตัวรถสีขาวคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Camry โฉมหน้า All New นั่นเองกับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ ศูนย์ บาทเท่านั้นเองนะคะ และยังไม่พอค่ะ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนนะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ของนุ่นมานะคะ สามารถเลือกรับของแถมได้ หนึ่ง รายการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือว่าจะเป็นในส่วนของพรม diamond cut นั่นเองป่ะเรามาดูกันว่าคันนี้ได้อะไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้า All New นั่นเอง ซึ่งตัวรถสีขาวนะคะเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบนี้เลย กันชนด้านล่างจะเป็นในลักษณะ piano black สีเทา ส่วนชุดโคมไฟด้านหน้านี่เลยค่ะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว ชุดโคมไฟยังใสยังใหม่สภาพดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มี เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จัดมาให้อีก สอง จุดเลย มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อดีกว่าสำหรับล้อของเขานะคะ จะได้เป็นล้ออลลอย standard เดิมโรงงานขอบ สิบหก นั่นเองนะ ซึ่งนี่เลยค่ะ ของเดิมของแท้จากโรงงาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย คันนี้นะได้ยางสัปดาห์ที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพยางคือดีมากๆเลยนะ ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่ ใช้อีกปี สอง ปีคอยเปลี่ยนก็ยังได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้ติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะกำลังดีเนาะ ไม่หนาไม่บางและไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นตอนกลางคืนอย่างแน่นอน ในส่วนของกระจกมองข้างนี้เลยค่ะ ทั้งพับและปรับเป็นแบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง และนี่เลยค่ะ มีในส่วนของตัว บี เอส เอ็ม นะคะ นั่นก็คือ Blind Spot Monitor เป็นสัญญาณเตือนมุมอับเขาจัดมาให้ถึงสองข้างเลยนะคะ และนี่เลยกระจกด้านข้างทุกบานจะมีสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ แปลว่ากระจกเดิมๆจากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มือเปิดประตูด้านนอกทั้งสี่บานนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมอ่าเดี๋ยวเราให้ดูภาพรวมด้านข้างกันนะสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยเห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบนะคะและสีของตัวรถนะเป็นสีขาวมุกสีเดิมโรงงานนะคะรับประกันเลยว่าไม่เปลี่ยนสีกลับสีและตัวรถไม่เคยผ่านการตัดต่อมาอย่างแน่นอนในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนสำหรับตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไลฟ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถและนี่ค่ะกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยมาต่อกันที่ชุดโคมไฟท้ายนี่เลยสำหรับโฉมนี้นะคะนุ่นบอกเลยชุดโคมไฟท้ายดีไซน์การออกแบบนะคะแบบใหม่มองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจนเลยเพราะว่าเขาใช้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนั่นเองนะคะ ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมนะคะที่คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายคันนี้ติดกล้องถอยจากโรงงานมาให้แล้วและยังไม่พอค่ะเขาจัดเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้อีกสี่จุดด้วยนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะนุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการเตือนนะคะเพื่อให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเองนะคะซึ่งตัวฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยจะมีตัวโช้คนะคะช่วยผ่อนแรงในการเปิดนั่นเองเนาะภายในเห็นไหมคะกว้างมากเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอย่างจุใจเลยและเขาก็จะมีตัวแขวนแผ่นไม้กระดานมาให้ด้วยนะคะพอเปิดขึ้นมานะเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้ติดรถนะคะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างรถเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะก็จะเป็นสีเดิมๆสีเสมอกันเลยเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะรับประกันไม่มีจมน้ำนะไม่มีน้ำท่วมด้วยอ่ะเปิดให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงโอ้โหหัวน็อตเป็นสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะคะไม่มีรอยขยับอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะหัวน็อตฝั่งนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถลอกเลยนะคะแปลว่าน็อตไม่ขยับแบบนี้ไม่เคยผ่านการแกะหรือว่าการถอดอย่างแน่นอนนะคะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะทดลองขับได้เราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นและที่สำคัญบริษัทของเรานะคะมีการตรวจรถมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดจากบริษัทชั้นนำที่เชื่อถือได้นะคะอย่างแน่นอนอ่ะพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในตัวรถกันนะคะ มาตามนุ่นเข้ามาเลย อ่ะ ให้ดูในส่วนของตัวหน้าตากุญแจเขาก่อนเห็นไหมคะเขาจะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นั่นเองนะคะจะมี central lock แล้วก็ปุ่มสำหรับเปิดสัมภาระด้านท้ายแล้วก็สัญญาณการขโมยนั่นเองนะคะเพียงแค่เหยียบเบรกนะกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะอ่ะนี่เลย ตัวพวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้ด้วยส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัว cruise control นะคะเป็นตัวล็อกความเร็วเนาะอ่ะไปดูกันในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคะรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลนะคะซึ่งก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะรับประกันไม่เขี่ยไม่กอมาอย่างแน่นอนสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ย้อนหลังได้ด้วยและในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี่เลยค่ะจะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะคะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้และเวลาเข้าเกียร์ถอยนี่เลยเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติพร้อมกับเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวระบบแอร์นะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ Dual Zone ซึ่งจะแยกเป็นสองโซนอิสระนะคะเขาจะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหล่านี้เขาก็จัดเต็มมาให้แล้วด้วยนะคะอ่ะและนี่ค่ะตัวเบาะที่นุ่นนั่งเห็นไหมจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะปรับด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยทั้งเบาะคนขับแล้วก็ข้างคนขับสำหรับเบาะคนขับที่นุ่นนั่งนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยแต่ถ้าเป็นเบาะข้างคนขับอันนี้ปรับได้เพียงแค่สี่ทิศทางเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ อ่านี่เลยเห็นที่ประตูประตูคู่หลังไหมเขาก็จะมีในส่วนของตัวม่านกรองแสงนะคะเราสามารถเปิดปิดเองตามที่ชอบได้แต่ถ้าเป็นตัวกระจกบานด้านท้ายเขาจะมีในส่วนของตัวม่านนะคะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองสำหรับตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะเช่นเดียวกับด้านหน้ามีแผ่นยางรองเท้าแล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยภายในนะคะค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลยนะคะสมกับที่เป็นรถหรูนะคะสไตล์ผู้บริหารเลยอ่ะและสุดท้ายนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะที่นุ่นจะพาไปดูสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะมาดูพร้อมกันเลย สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะตัวนี้เป็นขนาด สองพัน ซีซี เครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนและที่สำคัญไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะสามารถตรวจสอบเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับเล่มทุกตัวอักษรเลยไปดูกันนะคะในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะคะแล้วก็ไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งด้านซ้ายสภาพดีสมบูรณ์นะคะตัวคานด้านซ้ายมาจนถึงคานด้านหน้าแล้วก็คานด้านขวานะคะทุกอย่างโครงสร้างเดิมนะคะบอดี้เดิมทั้งหมดเลยอ่ะแล้วก็ตัวเบ้าโช้คนะคะฝั่งด้านขวา ก็สภาพดีนะคะ สมบูรณ์หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลย แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองเห็นไหมคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบนะคะ นี่เลยสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงาน และนี่ก็เป็นสติกเกอร์สีนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์เลยสำหรับตัวรถที่นุ่นนำเสนอให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับราคาค่าตัว หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัท thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเอง ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ